กัน นะส่วนใครจะทำอะไรก็ทำนะโยมนะแต่อย่ามีเสียงนะโยมนะรอบวิหารนี่ขอนะโยม นะหกโมงตรงใครหอบเสื่อหอบสาดหอบหมอนข้างหอบผ้าห่มมาคุณโยมจองที่คุณโยมดูเพื่อนข้างนะโยมนะ นะ ก็ดูแลกันด้วยคุณโยมหากไม่พอตอนนี้นะท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดโคกกลางท่านกำลังขึงสายสิญจน์แล้ว เนี่ยเมื่อวานนี้ท่านก็พูดอยู่ไม่พอเห็นไหม เมื่อวานนี้ท่านก็บอกว่าโอ้ยจะมากันเยอะเหรอสักพักนึงเห็นไหมเนี่ย เห็นซาวสายสิญจน์เห็นไหมเนี่ยโอ้โหตาเหลือกเลย อ่าก็ขออนุโมทนาบุญนะท่านพระอาจารย์สู้ๆเอาลูกเณรไปช่วยท่านพระอาจารย์ขึงสายสิญจน์ในลูกเณร นะดูแลพ่อขาแม่ขาหน่อยวันนี้นี่ พ่อขาแม่ขารู้สึกว่าจะมากันหนาตาเป็นพิเศษนี่กำลังทยอยเข้ามาแล้วคุณโยม นะ ตอนนี้ก็กำลังแน่นอยู่พอสมควรอ้าวทางด้านโรงทานนะโยมนะ นะก็เริ่ม ดูแลกันนะคุณโยมนะดูแลกัน อ่าทางด้านลอตเตอรี่คุณโยมอนุโมทนาทั้งสามใบนะโยมนะ เดี๋ยวอาตมาจะพิจารณาเป็นพิเศษให้คุณโยมได้ร่วมบุญกันวันนี้นี่อาตมาไม่ขอเก็บไว้เป็นส่วนตัวนี่สามใบมีแต่เลขสวยๆไม่บอกคุณโยมเอาไว้ลุ้นกันเอง นะเดี๋ยวจะมาอาตมาจะไปทำบุญด้วยนะ นะอนุโมทนาสาธุสาธุนะ นะก็ขออนุโมทนาจับจองพื้นที่ไว้ก่อนเลยนะโยมนะหกโมงตรงเราจะมีดนตรี นะไว้ให้เราได้นั่งฟังเพราะๆนั่งทำสมาธิ นะจะได้เข้าสมาธิกัน นะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านทุกคน อาตมาก็จะได้ขอยุติเสียงลงไว้เพียงเท่านี้ให้ทางด้านวชิราวุธซาว นะได้จัดการจัดเตรียมความพร้อมในการบริหารเสียงเตรียมทีมงาน กับคุณโยม ศิลปิน นะผู้ที่มีการ ขับร้องดนตรีทางด้านเป่าขลุ่ย มีเครื่องดนตรีประจำตัวท่านคุณโยมพูดตรงๆนะโยมโยมฟังนะโยมฟังดีๆคุณโยมเสียงดนตรีท่านนี่เป็นดนตรีสดนะคุณโยมฟังฟังดีอาตมาฟังแล้วขนลุกมาก ฟังแล้วถ้านั่งสมาธิไม่ได้คุณโยมจะเกิดบุญกุศลคุณโยมจะเพลิดเพลินเลย นะก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุนะจ๊ะนะวันนี้เสียงสดนะโยมนะไม่มีท่านไม่ได้เปิดเทปนะโยมนะเสียงสดอย่างเดียว นะก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุขออนุญาตงดการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ขอเจริญพร